สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่ต้องบอกว่าสำคัญมากในยุคนี้เลยนะครับ เรื่องสงครามสารสนเทศดิจิทัล โดยเฉพาะในบริบทของบ้านเราประเทศไทย
ค่ะ
เรามีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเป็นข้อมูลหลักเลย ซึ่งไปสำรวจความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงโดยตรงเลยนะครับ ทั้งทหารตำรวจ แล้วก็ฝ่ายปกครอง 300 กว่านายเลย
ใช่ค่ะ ตั้ง 341 นายนะคะ คือเป็นการศึกษาเพื่อให้เข้าใจว่าคนที่ปฏิบัติงานหน้าด้านจริง ๆ เนี่ยเขามองภัยคุกคามทางไซเบอร์ หรือการใช้ข้อมูลเป็นอาวุธเนี่ยยังไง
ครับ มองยังไงแล้วก็มีแนวทางรับมือหรือป้องกันแบบไหนบ้าง เหมือนฟังเสียงจากวงในจริง ๆ นะครับ
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคืองานวิจัยชิ้นนี้ เขาใช้กรอบทฤษฎีที่เรียกว่า Warden's Five Ring System มาเป็นแนวทางด้วยนะคะ
อ๋อ ไอ้ที่เป็นทฤษฎีทางทหารที่มองว่าต้องโจมตีศูนย์กลางอำนาจหรือผู้นำใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เขาเอามาประยุกต์เพื่อดูทัศนคติ ความพร้อม แล้วก็แนวทางรับมือของเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ล่ะค่ะ
โอเคครับ ก่อนจะไปดูผลสำรวจขอทำความเข้าใจคำว่า สงครามสารสนเทศกันก่อนนิดนึงครับ
ค่ะ
มันคืออะไรกันแน่
จริง ๆ มันก็เหมือนเป็นวิวัฒนาการมาจากสงครามจิตวิทยาสมัยก่อนนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนอาวุธมาเป็นข้อมูล เป็นสารสนเทศ แล้วก็ระบบไอทีแทน
อือฮึ
ก็จะมีทั้งแบบโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ตรงๆเลย หรือว่าเป็นการปล่อยข่าวปลอม ข่าวบิดเบือน
ครับ
หรือพวกโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ ค่ะ เพื่อแบบทำลายความน่าเชื่อถือกัน หรือว่าสร้างความขัดแย้งในสังคมอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเราก็พอจะเห็นตัวอย่างกันอยู่บ้างนะครับในไทย
ใช่ค่ะ
แล้วผลสำรวจจากเจ้าหน้าที่ 341 ท่านเป็นไงบ้างครับ เขาตระหนักเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
ผลน่าสนใจมากค่ะ คือภาพรวมเนี่ย การรับรู้ในรายละเอียดเกี่ยวกับสงครามสารสนเทศดิจิทัลของเจ้าหน้าที่นะคะ อยู่ในระดับปานกลางเองค่ะ ค่าเฉลี่ยประมาณ 3.20 จากเต็ม 5
อ๋อ ปานกลาง
แต่ว่านะคะ ในขณะเดียวกันเลยเกือบทั้งหมดเนี่ย กลับเชื่อมาก ๆ เลยว่า สงครามรูปแบบใหม่เนี่ย มันจะมาแทนที่สงครามแบบเดิม ๆ ที่ใช้ปืนใช้อาวุธกัน
โห
อันนี้ค่าเฉลี่ยสูงถึง 3.58 เลยค่ะ
อ้าว งั้นก็แปลว่า รู้แหละว่ามันสำคัญ มันมาแน่ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าใจกลไกวิธีการหรือผลกระทบแบบลึกซึ้งเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
นอกจากประมาณนั้นเลยค่ะ คือรู้ว่าภัยมีจริงสำคัญมาก แต่อาจจะยังไม่เคลียร์ในรายละเอียดทั้งหมด
และทัศนคติแบบนี้มันส่งผลต่อแนวทางการป้องกันหรือการตอบโต้ของเขามากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โห มีผลชัดเจนมากเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแนวทางป้องกันนะคะ
ครับ
งานวิจัยเขาพบเลยว่า ทัศนคติที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีเนี่ย มีอิทธิพลสูงมาก
อือหือ
แล้วก็อีกอย่างคือความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ภัยคุกคามทางสารสนเทศของเจ้าหน้าที่เองสองอย่างนี้มีผลต่อแนวป้องกันที่เขาเลือกใช้สูงมากค่ะ ค่า R square นี่ 0.754 กับ 0.863 เลยนะคะ
โห R square สูงขนาดนั้น นี่คืออธิบายความแปรปรวนได้ 75-86%เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แสดงว่าถ้าอยากให้การป้องกันมันดีขึ้นเนี่ย ก็ต้องมาเน้นพัฒนาทัศนคติ 2 เรื่องนี้ของเจ้าหน้าที่ก่อนเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วถ้าเป็นฝั่งการตอบโต้ล่ะครับ ปัจจัยอะไรมีอิทธิพลสูงบ้าง
ถ้าเป็นการตอบโต้ ปัจจัยที่โดดเด่นขึ้นมาเลยก็คือ การรับรู้ว่ามีการบิดเบือนข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติค่ะ อันนี้ R square ก็ 0.726
อ๋อ เรื่องสถาบัน
ค่ะ แล้วก็อีกอันคือแนวคิดเรื่องการจัดตั้งหน่วยงานกลาง ขึ้นมาดูแลเรื่องความมั่นคง ปลอดภัยสารสนเทศโดยเฉพาะ อันนี้ก็สูงค่ะ R square 0.790
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องทัศนคติเกี่ยวกับความพร้อมด้วยนะคะ เช่น การมีปฏิบัติการด้าน Cyber Security Operations ที่เข้มแข็ง อันนี้ก็มีผลต่อแนวทางตอบโต้สูงเหมือนกันค่ะ R square เท่ากับ 0.790
อืม แสดงว่าประเด็นเรื่องสถาบันกับเรื่องหน่วยงานกลางนี่เป็นเรื่องที่อยู่ในความคิดของเจ้าหน้าที่เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ น่าจะเป็นประเด็นที่เขาให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
ครับ แล้วพอไปดูพฤติกรรมการใช้ข้อมูลจริง ๆ ของเจ้าหน้าที่ล่ะครับ มันสะท้อนภาพอะไรออกมา
ก็ส่วนใหญ่เลยนะคะ เกือบ 60%ก็คือใช้ระบบสารสนเทศเพื่อติดตามการทำงานของหน่วยงานราชการ อันนี้ก็ตรงไปตรงมา
ครับ
แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจคือประมาณ 43%ค่ะ ยอมรับว่าตัวเองมักจะค้นหาข้อมูลเพื่อมายืนยันความคิด หรือความเชื่อเดิมที่ตัวเองมีอยู่แล้ว
อ๋อ confirmation bias นี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วเวลาเขาประเมินข้อมูลต่างๆ เนี่ย ก็จะให้น้ำหนักกับความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลเป็นหลักเลย ประมาณครึ่งหนึ่งเลยค่ะ 50.7%
ประเด็น confirmation bias นี่น่าสนใจมากนะครับ แล้วจากผลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย งานวิจัยเขามีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายอะไรที่มันจับต้องได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ เขาก็เสนอแนะมาหลายข้อเลยนะคะ แบ่งเป็น 2 ด้านใหญ่ ๆ คือด้านป้องกันกับด้านตอบโต้
ครับ
เอาด้านป้องกันก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นด้านป้องกันเขาก็เสนอว่าควรจะต้องเน้นการบังคับใช้กฎหมายกับคนที่เอาข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ในทางที่ผิด
อืม
แล้วก็การให้ความรู้ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชน ให้เข้าใจเรื่องการปกป้องสถาบันหลักมากขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการวางแผนบูรณาการข้อมูลของเจ้าหน้าที่ให้มันดีกว่าเดิม แล้วก็อาจจะต้องมีการเข้าไปกำกับดูแลองค์กรพัฒนาเอกชน หรือ NGO บางกลุ่ม ที่อาจจะมีบทบาทในการสร้างความเข้าใจผิดหรือความแตกแยกได้ค่ะ
ครับผม แล้วข้อเสนอแนะด้านการตอบโต้ล่ะครับ
ส่วนการตอบโต้นะคะ เขาเสนอให้ลองสร้างเครือข่ายภาคประชาชนขึ้นมาเลย ให้มาช่วยกันสอดส่อง ตรวจสอบข้อมูลที่มันดูน่าสงสัย หรืออาจจะบิดเบือน
อ๋อ ให้ประชาชนช่วยกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการทำปฏิบัติการจิตวิทยาเชิงรุกด้วย เพื่อให้คนในสังคมเข้าใจเจตนาที่แท้จริงของผู้ไม่หวังดี
ครับ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ต้องมีความร่วมมือด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์จากทุกภาคส่วนจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ภาครัฐทำฝ่ายเดียว
ฟังดูเป็นเรื่องที่ต้องร่วมมือกันหลายฝ่ายจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
ถ้าให้สรุปสั้นๆ จากการเจาะลึกงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือ เราเห็นภาพว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไทยเนี่ยเขาตระหนักถึงภัยสงครามข้อมูลข่าวสารนะแต่ว่าการรับรู้ในรายละเอียดลึกๆ
ค่ะ
อาจจะยังไม่เต็มร้อย
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็มองว่าการมีโครงสร้างพื้นฐานไอทีที่ดี การวิเคราะห์สถานการณ์ที่เฉียบคม แล้วก็การมีหน่วยงานกลางมาช่วยประสานงานเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลย
ค่ะ
ซึ่งทัศนคติพวกเนี้ยมันก็ส่งผลโดยตรงต่อแนวทางการป้องกัน แล้วก็การตอบโต้ที่เขาจะเลือกใช้ด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อมาก ๆ เลยนะคะ จากผลวิจัยตรงนี้
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่มีแนวโน้มจะหาข้อมูลมายืนยันความคิดเดิม หรือ confirmation bias นะคะ
อือหือ
คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไง ว่าพวกเขาเองหรือแม้กระทั่งเครือข่ายภาคประชาชนที่เราคิดจะสร้างขึ้นมาช่วยเนี่ย จะสามารถรับมือกับข้อมูลบิดเบือนยุคใหม่ ๆ ที่มัน โอ้โห มันถูกออกแบบมาอย่างฉลาดแยบยลมากๆ
ครับ
เพื่อหลอกให้เราเชื่อโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว หรือไม่ตกหลุมพราง confirmation bias หรือว่ากลายเป็นแค่ห้องเสียงสะท้อน หรือ echo chamber ที่มีแต่คนคิดเหมือนๆกันคุยกันเองไปหมด
นั่นสิครับ
อันนี้คือความท้าทายใหญ่มากๆ ที่เราคงต้องขบคิดกันต่ออย่างจริงจังเลยค่ะ
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้
ยินดีค่ะ